กูลืม หรือเปล่าวะ ต้องบินขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหม ไม่ควบคุมทิศทางกูได้นี่หว่า
เอาละก็มาบัดนี้ก็ทุกมือนี่ตั้งเก่าบ่เคยหลังฟังเสียงลำว่าซอยเสียซ้ำพวกหมอลำนี่ก็พากันคนพากันคนหาเอาก่อนใส่ให้ไม่อยู่ได้แต่คนนั่งบ่ค่อยสน
เอาละครับทุกคนครับวันนี้พบกับผมนะครับ BEST BCHER วันนี้เราเป็นในเกม Sky นะครับ เป็นเกมแนวอะไรก็ไม่รู้นะครับไปดูกันเลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคไป กด หน้าโหลดเข้าเกมแม่ง ยีดเฟี้ยวอ่ะภาพสวยแล้วนี่ไม่ธรรมดาเลย เท่าที่รู้มาก็น่าจะเป็นเกมแนวผจญภัยนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่หูฟังเพื่อความโอเคใส่แล้ว เสียงขึ้นไหม โอเคใส่แล้วใส่แล้ว อ่ะอีภาพแตก กดอยู่ได้เหรอ อะไรของมันวะ อันนี้ ไม่เข้าใจอ่ะ คืออะไรวะไม่มีภาษาไทยด้วยนะไอ้เหี้ย ไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโอ้ อ่านออกแต่แปลไม่ได้ ไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไร ความมืดปกคลุมดวงดาวไม่รู้ ไอ้เหี้ยชิบหายละเกมภาษาอังกฤษนี่กูโง่เลย กูโง่เลย ก็ดูไปนะครับ ดูไปครับ อะไร คืออะไรคือแบบพายุหมุนอะไรอย่างงี้ อะไรวะ อะไรฟังอะไรฟัง อะไรดาวตก ดาวตกใช่ไหมน่ะ คือดาวตกใช่ไหม ทะลุเมฆทะลุเมฆ คิดว่าน่าจะเป็นเมฆแหละ มันเป็นคนแล้วก็อะไร แล้วก็มีพลังโว้ ว้าว ยังไงต่อ โอเคลุกขึ้น ลุกขึ้น แล้วก็ยังไง อันนี้มีมือด้วยมือใครเนี่ย โอเคเขาให้เลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนแล้ว อะไรเนี่ย มีประตู อะไร อ๋อให้ลากอีกกูมาอยู่ในขั้นตอนสอนเล่นเลยนี่กระโดดอะไรเข้าไปในประตู โอเคเข้ามาละ ยังไงต่อวะ เชี่ยรถน้ำมาละ มันคืออะไรเนี่ยถ้ากูเข้าใจภาษาอังกฤษนะแม่งนะ เสียงขึ้นก็กลัวเสียงเกมมันดังอีกโอ้ อะไรมีต้นไม้ปลิวสวัยตรงนี้ด้วย เอ้ย โอ้เฮียเสียงเกมไม่โหยหวนชิบหายเลยเกมผีปะเนี่ยฮัลโหล เขียนไม่มีกดข้ามเนื้อเรื่องด้วยนะเฮ้ย เอ๊ะเจ๊ เอ๊ะเมื่อกี้มันตั้งค่า ภาษา กราฟิกเพิ่มขึ้นอีก เรียนได้แค่2เหรอโหเกิน ไหนภาษา ยังมีตั้งค่าภาษาไหมไอ้สัตว์ ตั้งค่าภาษาเยังไม่มีภาษาเดียวเย้ย เจ็ดแม่ง ช่างมันเถอะไปยังไงไปทางไหนเนี่ยไปไง อะไรโดดได้โดดได้มันซนได้ปะเนี่ยแบบปีนอะไรอย่างงี้เอ้ยยังไม่ตัวแม่งเรืองแสงว่ะขออภัยดีครับภาพไม่สวยนิดนึงครับโทรศัพท์กากครับโอเคตามนั้นครับ อะไรโดดได้อะ ไอ้สเก็ตได้ว่ะเอ้ย อะไรคืออะไร you save to go ช่างมันเถอะไป ชายผู้มีพลังแห่งแสง อะไรเนี่ยแล้วมันคืออะไร แล้วก็มีดวงดาวเต็มเลยอู้สวยงามแบบปีนผนังได้ไหมได้ มั่นใจว่าได้ แต่มันทำไม่ได้ ดวงดาวดาวตกดาวตก อุ้ยอุ้ย อะไรวะนี่คือ อ๋อมีจุดนำทางด้วย ภาพไม่น่าจะสวยอยู่นะถ้าโทรศัพท์กูดีกว่านี้นะ off down follow that แปะช่างมันเถอะไป อุ้ยสเก็ตสไลด์ไปได้เว้ย ขอพรอะไรงี้เหรอ ยังไงวะ ต้องการอะไรจากกูเนี่ย รับแสงเฮ้ยมีปีก หรือเปล่าวะไม่รู้อะ อะไร กู spoil ปะเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> มันคือปีกหรือวะ ปีกหรือผ้าคลุมวะน่ะ กลายเป็นภูตแห่งแสง มันเป็นง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปไหนต่อไปตรงนู้นเหรอ คืออะไรอ่ะไม่ให้ไปไหนอ่ะ แบบ ต้องการอะไรจากกูเนี่ย คือยังไงวะ ให้กูไปไหนอ๋อบินได้ อ๋อโอเคเข้าใจละ หูบินได้หูเฟี้ยวเลย แล้วก็ตกผึบ อ๋อกดค้างเป็นการบินเนาะการบิน เฮ้ยเหี้ยบินไม่ได้ไฟ ต้องการไฟ จุดไฟ โอเคจุดไฟจุดไฟจุดไฟแล้วได้อะไร ไม่เกมเกี่ยวกับอะไรวะผจญภัยเหรอ โอเคจุดเกมแล้วได้อะไรวะอ๋อ จุดเกมแล้วมีรูปอะไรมากมายขึ้นมาเพื่ออะไรวะ คืออะไรวะ กูไม่เข้าใจเนื้อเรื่องมึงไม่เข้าใจเนื้อเรื่องคืออย่างไร แล้วเราต้องไปไหนขึ้นไปข้างบนเหรอแล้วก็เหาะไปอะไรเงี้ยเหรอ กูจะเป็นที่โทรศัพท์กูแล้วแหละภาพมัวแบบนี้เนี่ย เอาละเอาชาร์จไปเลยฟิวเอียเอาเอียบินได้โอ้เอียบินหน้าไปได้ไหมหน้าไปได้ไหมหน้า ไปได้ไหมหน้าเฮ้ยตรงนั้นมันคืออะไรอะ รู้สึกแปลกๆตรงนั้นว่ะ ไอ้เชี่ยเจ็บ จุดไฟ จุดไฟอะไร ต้องทำไง อ๋อต้องไปตรงนู้นกูว่าแล้ว มีวิญญาณอยู่ตรงนั้น นั่นไงไปกันเลย ไปดิสัตว์ ยึดแม่ ชะนี โอ้ยโอ้ยอุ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 ้ยฉืบ เอ้ยเฮียเลยสัตว์ จุดไฟ ฮะ อะไร สวัสดีครับ คือแบบให้ตามเข้าไปอะไรอย่างงี้เหรอ อะไรวะ อ๋อมีแบบเป็นที่อะไรกับแผงผนังวะ อะไรเนี่ยโอ้มีการมานั่งอุ้ยเรียกเอ้ยเฮีย เป็นการเล่าเรื่องนี้เฮียกูพูดไม่ทันเลยตัดโอ้โหโอ้โหยังไงต่อเอ้ยเอ้า มันบินมาให้เองอะ ได้ยังได้ยังตอนนี้ได้ยังตอนนี้ได้ยัง หรือว่ายังไม่ได้ได้ยังวะ ได้ยัง ยังไม่ได้ เอ้าต้องไปตรงนู้นอีกเหรอ อ๋อ ต้องไปตรงนู้น หรือเปล่าวะกูละงงกับเกมนี่จริงๆ ใช่หรอกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไปไหนไปตรงนี้เหรอ เช่นนี่คืออะไรวะ ฮะ ต้องจุดไฟ เป็นอะไรกับไฟมากปะ อู้ส่องแสงประกายสวยงาม คือตัวอะไรวะพวกเหี้ยนี่เนี่ยมันใช่มนุษย์ปะเนี่ยฮัลโหล คืออะไร What the fuck What the fuck What the hell คืออะไรไปสู่สวรรค์แล้วหรือ ลาก่อนน่าจะดวงวิญญาณน้อย ไปไกลๆกูเลยสัตว์ นี่คือแบบประตูสวรรค์ใช่ไหม เชี่ยอะไรวะเนี่ย ขออภัยในความโง่ของผมนะครับเลเวล2เลเวล2ด้วยมีเลเวล2เลเวล2ด้วย โอ้ยสามารถโอ้จุดไฟตั้งธงตั้งค่าได้ อ๋อถือธงถือเทียนได้โอเค ไปจุดไฟกันเลย เฮ้ย น่าจะได้แล้วแหละ สวย สวยงาม เอาเหี้ยขึ้นไม่ได้เอ้า จุดไฟทำเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยขึ้นได้แล้วเหี้ยโอ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วเกือบตกแล้วเมื่อกี้เกือบตกแล้ว ปึ๊บปึ๊บปีโดดไปกระโดดไปเลยปิ้ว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 เหี้ยเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลยสัตว์ อะไรเนี่ยเข้าสู่ระบบเนื้อเรื่องครับ อะไรรับพลังเพิ่มอะไรเงี้ย คืออะไรวะ วิวัฒนาการจากคนกลายเป็นแมลงจิ้งเหลนไม่ใช่อะไรเหี้ย อู้บินได้นานกว่าเดิม หรือเปล่าวะ ต้องบินขึ้นไปตรงนู้นใช่ไหม ไม่ควบคุมทิศทางกูได้นี่หว่า กูตามวิญญาณตามเจ้าวิญญาณมาแล้วน่าจะเป็นสวรรค์หรือเปล่าวะ เพราะมันมีก้อนมงก้อนเมฆอะไรไม่รู้ด้วย ฟิว ฟิว มาแล้ว โดดป้ายโดดป้ายโดดป้ายเข้าไปเลย ปริศนารายการ เข้าไปได้อีกใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเข้าได้เฉย อะไร ต้องทำอะไรเนี่ย ไอ้นี่คือ มันยังบินไม่ได้มึงเข้าใจไหมว่ามันยังบินไม่ได้ ไอ้เหี้ยพวกนี้คืออะไรวะ พวกนี้มันคือใครเนี่ย โว้วสามารถจุดไฟมันได้อยู่ What the fuck มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่กูจะจุดไฟให้เฮ้ยมานี่ดิเฮ้ยตัดมานี่ ต้องการอะไรวะ เอาละ ประตูออกซะ ไม่เข้าใจเกมนี้จริงๆ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ้าเชี่ยทำไมมันบินมาทางนี้วะกูจะบินไปทางนู้นกูจะไปทางนู้น เนี่ยกูจะมาทางนี้เนี่ยล่อนลง ล่อนลง จอดดิเฮ้ย ไม่เข้าใจเกมนี้วะ รู้ไหมกับเกมที่ไม่เข้าใจเราต้องทำยังไง เราจะต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับผมจะพยายามไปสืบเนื้อเรื่องมาครับว่าเกมนี้มันเล่นยังไงครับเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับโอเคครับไปกันเลยเอ้ยไม่ใช่ ลาไปกันเลยบ๊ายบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。